ไม่ใช่เป็นกระดาษเก่าเลยที่เอามาให้ไม่ใช่เป็นกระดาษใหม่นะ เดี๋ยวเขียนใหม่เลย กดใช้นี้กันเลยนะ ดู เดี๋ยวเรา นี่ เราจะเขียนแบบสั้นนะแค่2ใบเองนะถ้านักเรียนเขียนได้ดีก็ จะเร็วหน่อยเนาะเมื่อเช้านี้พระอาจารย์ไม่ทันได้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน เนี่ยอันเนี้ยนะจะสั้น ครบป่ะ ยังไม่ได้กี่คน ให้นักเรียนดูแบบเขียนตามบนกระดานเลย อันแรกก็คืออันนี้มันเป็นกระดาษเก่านักเรียนนะเนี่ยกระดาษใหม่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยกระดาษใหม่ ทีนี้มันเป็นกระดาษเก่าแล้วก็ไม่ได้เอากระดาษใหม่พระอาจารย์ไม่ได้มาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้ไม่ลืมอาจจะเอากระดาษใหม่มาให้นักเรียนลองอีกทีนึงเพราะว่าเป็นวิชาเอกก็ต้องเก่งจริงทำเขียนได้จริง อันนั้นก็เขียนตามเหมือนเดิมนะเขียนตามเหมือนเดิมเพราะมันเป็นใบเก่ามันก็คือเขียน เลขที่ แล้วก็ประโยคนะประโยคนักธรรมชั้นตรี นะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบจริงจะให้ขีดเอาให้เขียนแต่เลขที่เฉย เขียนเลขที่แล้วก็จะมีประโยค ธรรมศึกษาชั้นแล้วก็ขีดใครนักธรรมชั้นตรีก็ขีดตรีใครโทก็ขีดโทให้เอกก็เอกแล้วก็ช่วงชั้นแล้วก็ประถม ถ้าเกิดมัธยมก็ขีดมัธยมอุดมก็ขีดอุดมแต่เราประถมก็ขีดแค่ประถม ต่อมาวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม เขียนไปวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม สอบในสนามหลวงก็ไม่ต้องเขียนเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะเขามีให้อยู่แล้วแล้วก็วันที่เราก็อาจจะลงวันนี้เลยก็ได้นะเราเรียนวันนี้เราก็ลองเขียนในวันนี้เลยก็ได้วันที่9เดือนพฤศจิกายน 2567 และก็เขียนตรงนี้ลงไปเลย ดูให้ตรงกลางนักเรียนนะเหมือนเมื่อเช้าเลยแต่เปลี่ยนสุภาษิตเฉยๆสุภาษิตมันจะอ่านว่ากัมมุนาวัตติโลโก เขียนให้ตัวครึ่งดูให้ดีนะนักเรียนกะให้ดีนะเนี่ยเพราะนั้นการที่นักเรียนจะกะให้ดียังไงนักเรียนดูทั้งบนเนี่ยดูทั้งบนเนี่ยว่าไอ้ตัวนี้มันตรงกับอะไรข้างบนเนี่ยมันตรงกับอะไร แล้วเราก็เขียนให้ตรงนะเราก็จะได้หรือว่าเราจะใช้ไม้บรรทัดวัดให้มันกึ่งกลางก็ได้แล้วแต่นักเรียน จะใช้กะเอาให้มันตรงอย่างไร อันนี้ต้องเร่งมือหน่อยนะคนไหนที่ไม่ทันเขาคนไหนที่ยังเขียนไม่ทันเขาเมื่อเช้านี้ต้องเร่งมือแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เร่งมือก็จะไม่ทันเขา นะจะไม่ทันเพราะฉะนั้นเรา เขียนเมื่อเช้าไปรอบแล้วทีนี้เราต้องเร่งมือแล้วเพราะเวลามีไม่มาก นะพอเดี๋ยวอีกสักครู่แล้วก็บอกว่าประมาณกี่โมงก็จะดับไฟ นะซึ่งมีการทำไฟอะไรไฟอยู่ไม่รู้เขาก็จะดับเป็นช่วงๆเมื่อสักครู่นี้เขาก็ดับแล้วเพิ่งเปิด นะ นี่พอเปิดปุ๊บเราก็รีบแนะนำอบรมกันต่อเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพราะมันยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน เขียนเด็ดกรรมมุนาวัตติโลโกแล้วก็เว้นบรรทัด แล้วก็มาแปลภาษาไทยว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะเขียนให้ได้ประมาณตัวครึ่งบรรทัด นะเขียนให้ได้ประมาณตัวครึ่งบรรทัด ให้ตัวอ้วนๆหน่อยอย่าไปเขียนตัวเล็กอย่าไปเขียนตัวผอมเกินเพราะว่ามันจะทำให้ มันไม่กินเนื้อกระดาษเมื่อไม่กินเนื้อกระดาษเราก็เขียนดูแล้วมันจะไม่สวยนะมันไม่สวยแล้วมันก็ไม่เรียบร้อยเพราะนั้นเขียนให้แบบคล้ายๆเขาเลยเห็นไหมเนี่ย เมื่อเราเขียนภาษาบาลีเสร็จแล้วเขียนภาษาไทยเสร็จแล้วเว้นบรรทัดแล้วก็มาอันที่สอง อันที่สามอันที่สองแต่ตามหัวข้อนี้ก็คืออันที่สองนะ หัวข้อแรกก็คือตัวสุภาษิตแล้วก็คำเว้นบรรทัดแล้วก็คำแปล ต่อมาหัวข้อที่สองก็เว้นบรรทัดแล้วก็ย่อหน้าแล้วก็ณ บัดนี้ณบัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิต ที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา ต่อไปก็ได้หรือปฏิบัติต่อไปก็ได้ ตรงนี้จะต้อง สองบรรทัดนี้จะต้องไม่เกิน ต้องไม่เกินสองบรรทัดครึ่ง นะนักเรียนจะเขียนยังไงก็ได้แต่ห้ามเกินสองบรรทัดครึ่งนะไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะอย่างนี้นะ แต่ห้ามเกินสองบรรทัดครึ่ง ถ้าเต็มที่สุดก็ประมาณ2บรรทัด นะหรือว่าบรรทัด2บรรทัดนี่นะ มาถึงตรงนี้นะเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนพอถึงตรงนี้เราหยุดก่อนถ้าไปทีละขั้นตอนเนาะเพราะว่าถ้าไปรวดเดียวเดี๋ยวนักเรียนก็จะสับสน เอาแค่ตรงถึงตรงนี้ก่อนนะ
พระอาจารย์คะถ้านักธรรมโทนี่ให้เขียนประมาณกี่แผ่นคะ
นักธรรมโทไม่เกิน ไม่น้อยกว่า3แผ่น
ไม่น้อยกว่า
ไม่ต่ำกว่า3แผ่น ไม่เกิน3แผ่นขึ้น3แผ่นขึ้นไปไม่ต่ำกว่า3แผ่นไม่3แผ่นขึ้นไปว่างั้นก็แล้วกัน เพราะว่านักธรรมโทนี่จะเยอะหน่อย ฮะ ตี2แผ่นขึ้นไป นักธรรมชั้นตรีเขียน2แผ่นขึ้นไปนักธรรมชั้นโท3แผ่นขึ้นไป นักธรรมชั้นเอก4แผ่นขึ้นไป เพราะว่านักธรรมชั้นตรีเนี่ยจะใช้ตัวเชื่อมแค่สุภาษิตเดียว นักธรรมชั้นโทจะใช้ตัวเชื่อมสุภาษิต2สุภาษิตนักธรรมชั้นเอกจะใช้ตัวเชื่อม3สุภาษิต ก็จะเยอะอย่างนี้ ต่อยังนักเรียนถึงไหนแล้ว คนไหนที่เขียนถึงตรงที่คุณครูเขาหยุดให้แล้วก็ตอนนี้ต่อขึ้นไปนะ อันนี้เป็นสุภาษิตเชื่อมแล้วนักเรียนนะ สุภาษิตเชื่อมแล้วใกล้จะสรุปแล้ว นะใกล้จะสรุปแล้วจบตรงนี้พระอาจารย์คิดว่าคงจะสรุปแล้วนะ